มาจ้า มื้อนี้สิพาเฮ็ดน้ำยาขนมเส้นแบบง่ายๆ เนาะ ตั้งหม้อให้เดือด ใส่น้ำปลาร้าลงไป ใส่ตะไคร้ หัวหอม กระเทียม พริกแห้ง ขิง หัวกระชาย ตะไคร้เนาะจ้า ต้มให้เดือดให้สุกเนาะ
Wow.
สุกเรียบร้อยแล้ว เฮาก็ตักขึ้นมาพักไว้ แล้วก็เอามาตำใส่ครกแบบนี้ล่ะจ้า ลงมือตำต่อไปจนกว่าสิแหลกเนาะจ้า แล้วเฮาก็สิเอาปลากระป๋องใส่ลงไปเนาะ เพราะว่ามื้อนี้เฮ็ดง่ายๆ เอาปลากระป๋องเฮ็ดน้ำยา เพราะว่าหาปลาบ่ได้เนาะ ไปตลาดแล้วบ่มีปลามื้อนี้จ้า ก็เลยใช้วิธีการเอาปลากระป๋องแทน เฮ็ดง่ายๆ เนาะ แต่หากว่าใครไม่ชอบกินปลากระป๋อง สิเอาเป็นเนื้อไก่ก็ได้คือกันเนาะจ้า แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลเลยเนาะจ้าเนาะ ว่ามักแบบใดชอบแบบใด ส่วนตัวแม่นันเฮ็ดตามวัตถุดิบที่เรามีเนาะ ตำปลากระป๋องจนแหลกเนาะจ้า ขยี้ขยี้แบบนี้แหละ จนกว่าสิแหลกเรียบร้อย เฮาก็ไปตั้งหม้อให้มันเดือดอีกเทื่อนึง แล้วบัดนี้เฮาก็สิเอาปลากระป๋องเครื่องแกงที่เฮาตำแล้วนี่ ลงไปละลายในน้ำในหม้อเดือดอีกครั้งหนึ่งเนาะจ้า นี่จ้ะ หม้อเดือดแล้ว ใส่เครื่องแกงที่เฮาตำลงไปเลย ก็สิออกสีสันประมาณนี้แหละจ้ะ ง่ายๆ เนาะ ก็รอให้หม้อเดือดอีกรอบนึง บัดนี้เฮาก็สิใส่ผักชีต้นหอม แล้วก็ผักชีลาวเนาะจ้ะ สิเฮ็ดให้มันหอมให้มันแซ่บเนาะ มาดูชมหน้าว่าจะเป็นยังไงกันนะคะ หน้าตาสิออกมาประมาณใด หม้อเริ่มเดือดแล้วนั่น ใส่ผักชีต้นหอมแล้วก็ผักชีลาวลงไปเลยเนาะจ้ะเนาะ ปิดแก๊สได้เลย แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้ว น้ำยาขนมจีนง่ายๆ ผู้ใดมักสูตรนี้ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ เสร็จเรียบร้อย หน้าตาประมาณนี้แหละจ้ะ แล้วเฮาก็มาลงมือชิมดูรสชาติกันเลยว่ามันสิแซ่บส่ำใดเนาะ ชิมเบิ่งจักถ้วยก่อน <laughs> มันสิแซ่บบ่แซ่บเนาะจ้ะ เอามื้อนี้ก็เอาส่ำนี้แหละจ้ะ ผู้ใดมักก็ไปเฮ็ดนำเด้อ สูตรแม่ยายนันเนาะจ้ะ เฮ็ดง่ายๆ เนาะ น้ำยาป่า น้ำยาขนมจีน ใส่ปลากระป๋องเฮ็ดเนาะจ้ะ เฮ็ดง่ายๆ แบบนี้แหละ ลองเฮ็ดกินเบิ่งผู้ใดมักเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ ขอชิมขนมเส้นก่อนจักถ้วย บ๊ายบาย